ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางสาวกฤตยา กำลังทวี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เลขที่ตำแหน่ง 4159 ปฏิบัติงานในลักษณะประจำที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมิ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านการปฏิบัติการ ผู้รับการประเมินได้จัดหา คัดเลือก วิเคราะห์ จำแนกหมวดหมู่ ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ บันทึกลงฐานข้อมูลระบบห้องสมุดอัตโนมัติ เพื่อเป็นแหล่งจัดเก็บและให้บริการผู้รับบริการ มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานด้านไอทีภายในห้องสมุด เช่น โปรแกรม PLS ระบบ LRLS เป็นต้น จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ การใช้ห้องสมุด และจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และส่งเสริมให้ผู้ใช้เกิดความสนใจในการเข้าใช้บริการ จัดเก็บสถิติให้บริการเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนางาน พร้อมรายงานผลการดำเนินงานของห้องสมุดต่อผู้บังคับบัญชา ด้านการวางแผน ผู้รับการประเมิน จัดทำฐานข้อมูลความต้องการของผู้รับบริการในชุมชน สำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ วางแผนการทำงานที่รับผิดชอบ เช่น จัดทำแผนปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชน และเสนอแผนต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อพิจารณาอนุมัติ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้รับการประเมิน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในเชิงรุกสู่ชุมชน ในรูปแบบต่างๆ เช่น โครงการประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการปรับภูมิทัศน์ภายในและภายนอกห้องสมุด โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการสแตมรักการอ่าน โครงการศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space เป็นต้น ด้านการจัดสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมิ จัดภูมิทัศน์ภายนอกห้องสมุดให้ดึงดูดความสนใจของผู้รับบริการ จัดภูมิทัศน์ภายในให้เอื้อต่อการอ่าน จัดแบ่งมุมบริการหนังสือภายในห้องสมุด ให้มีบรรยากาศส่งเสริมการอ่านที่เหมาะสม มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ที่นั่งอ่านหนังสือ พัดลม เครื่องปรับอากาศ ห้องน้ำที่สะอาด จัดตกแต่งบอร์ดป้ายประชาสัมพันธ์ที่สวยงาม และจัดพื้นที่ใช้สอยให้เป็นปัจจุบันเหมาะสม ด้านการทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ ประสานการทำงานด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับชุมชน เช่น ได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากกศน.ตำบลและหน่วยงานอื่น เป็นต้น แสวงหาเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ และพัฒนาการดำเนินงานภายในห้องสมุด เช่น การรับบริจาคหนังสือ สื่อ สิ่งพิมพ์ เพื่อนำไปให้บริการ การจัดมุม C1 Corner ที่ได้รับบริจาคจากบริษัท C1 Book ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานอื่น ให้เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ด้านการดำเนินงานห้องสมุด ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space เป็นต้น มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดในโครงการอบรมต่างๆที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้ผู้รับการประเมินได้รับรางวัล ผู้ปฏิบัติงานกศน.บรรณารักษ์ รองดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2564 ผู้รับการประเมินขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ